That is a cool guy.
อ่า
ไม่มีวิชให้ล่าแล้วอ่ะ
เลอะ มันด่านสุดท้ายมันไม่ค่อยมี
โอ้ไม่ตื่นเต้นเลย บอกว่า
อืมท่านจะ
About putting it back down again. So what?
ใครล่ะเนี่ย
You gonna live up here? Look, brother,
ภาคหนึ่ง
มันยิงไม่ ตายอ่ะ
we lost a good man.
มันเป็น บอส
Another one is hurt. We can't get that generator filled up until Lewis is back on his feet.
ขี้เกียจฟังอ่ะไป
Francis, we talked about
ได้เลย
ลิฟต์
this. We're gonna help them. We'll lower the bridge, but you gotta fill up the generator for us to lower.
ไป
We do this and get back to the car.
ทางวะ
เย้เย้เย้
โอ้โหไม่น่าเลือกด่านนี้เลยแม่งต้องเก็บถังน้ำมันมาเติม เล่นโคตรยาก
โอ้ยเอ๊ะ Charger อยู่ไหน
ด่านนี้แม่งเล่นยาก
ต้องทำอะไรเพื่อน
Reloading.
เติมน้ำมันทุกอันเลยเพื่อน
อ๋อมีคนคอย cover เราอยู่ข้างบนเหรอ
อ่า
This is why we got guns.
ขอโทษนะคะเกิดอะไรขึ้นฮะ
เฮ้ย Spitter
Got it.
นี่ใช่ไหมน้ำมัน
แต่เพื่อน
คุ้มกันผมหน่อยคุ้มกันผมหน่อย แล้วก็เอามาเติมอันนี้เหรอ
Ammo here.
เอามาเติม
เติมไงวะ
I'm filling the generator.
อ๋อเติมงี้
16แท้ง
มา
แต่ละอันไม่อยู่ไกล
Hey, thanks, babe.
แล้วเติมทีมันก็จะแห่กันมาเหรอ
ใช่แล้ว มันจะมีปืนอยู่นะเพื่อนทุกที่เลยไปหาปืนก็ได้ หรือเราจะเอามาโยนกองรวมไว้ก่อนเพื่อน
แล้วค่อยเติมทีเดียว
เออเติมที
เนี่ยเหรอ
เดียว
โอ้โห
โยนไว้
กันหน่ำไปหมดแม็กยังไม่ตายเลย
มีสักเอ้ย
ผมว่าไปด้วยกันดีกว่าเพื่อนแยกกันไปมันคนถือมันแบบว่า
เฮ้ย มา cover ไม่ได้ โยนรวมไว้อะ ท่านอยู่ไหนเนี่ย
ถือว่า เติมน้ำมันอยู่
The fuck
<laughs> เดี๋ยวฉัน
มันไม่เอามาโยนรวมไว้ก่อนค่อยเก็บ
อะไรวะ
เฮ้ยปู่บิวตายนี่หว่า
โอ้ Charger นายไม่ต้องรักเราขนาดนี้
อาจจะสานต่อ
Charger นายไม่ต้องรักเราขนาดนี้ Charger Charger ให้กัน Charger Charger ให้กัน Charger
Reloading.
Charger สอง
อาจจะเอาปืนปู่บิว
All right, man.
สานต่อเอง
You in charge?
Watch out! You can have this.
เออนั่นอะไรอะ
Reloading. Here!
นี่ปืนอะไรวะเนี่ย
Gonna need this.
โอ้
แหละ
ไม่เอาไม่ชอบ
เฮ้ยตรงนี้มีของนี่ว่ะ
ไปไหนแล้วเพื่อน
Second pistol.
เฮ้ย Boomer โอ้โหเยอะ
Reloading.
ๆหาถังน้ำมันเพื่อน
เพราะใครยิงกู
Can we not shoot each other, please?
นี่
<laughs>
That there was nice.
ท่านก็รู้ว่าใคร
Reloading.
<laughs>
ไอ้ปอนแจ็คกี้ช่วยด้วยข้างหลัง มันวิ่งไล่ก
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ู
ตายแล้วตายแล้วไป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 เดี๋ยวคุ้มกันให้
Hey, Nick,
เออใคร ยิงกู
that was my ass you shot.
ปืนมันลั่นปืนมันลั่น
Ammo here.
เดี๋ยวคุ้มกันให้เพื่อน
โอ้เยอะจัด
คุ้มกันให้ผมจัดการเอง ผมถนัด
ยิงเพื่อนเลย
Nick him.
เฮ้ย ใครตอดหลัง
I thought you knew how to use a gun.
ผมถนัดมากยิงเพื่อนเนี่ย เฮ้ยสองถังว่ะ
I got it.
I got it.
ไปเว้ย
ไปคุณลาน
ไปละ ไปละฉันไปละฉันไม่อยู่ละฉันไปละ
No
Pouring it in.
นี่แหละเติมเข้าไป
We still need 10 more.
เอาเพื่อนโดนอะไรกันน่ะ
<laughs> โดนดึง
อะไรกันน่ะ
เออช่วยด้วย เราจะตายกันหมด
ตาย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 
Reloading.
Are you all right? I've been worse.
Reloading.
<laughs> กูยิง <laughs> แบบ
Oh, you want, Ellis?
Unless you want to be picking your teeth up off the floor,
ยิงอย่าง แม่นน่ะ หมายถึงยิงเพื่อนอ่ะ
I got a can.
มาแล้วทำไมกูตาย
That's what friends are for.
นี่มันเกม
แทงมาว่ะ
ทำลายมิตรภาพ โยนไป ไหนแทงวะ มันโจทย์เก่า
เด้อกูเจ็บ
เนี่ยเอาคอยดูว่ามันจะเล็งใคร
ไม่ต้อง
บอกเลย
ตายแล้วตายแล้ว
อิสราเอล มันอิสราเอลเพื่อน
มาสองตัวเพื่อน
อะไร ไหนอะ
มีแทงสองตัว
นายชอบใครนายเลือกเลย
อ้าว
เอามาอีกแล้ว
มาบนเรือ คนจะแย่
มันเป็นยังไงวะ <laughs> ผมถามจริงๆ
Gonna heal.
อยู่แป๊บ
มันเพียบ
All right, now I'm back.
เพราะหนุ่มนั่นจะตายแล้วนะ เลือดเหลือแค่ติ่ง ติ่งติดติดติดติ่งติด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 
ตามมัน
That's what I'm talking about.
นี่อะไรเพื่อน
มันว่ะเพื่อน
เพื่อนนี่อะไรอ่ะ
ที่ปั๊มเวลาตาย
เครื่องปั๊มหัวใจ สวยเลย
Got it.
จักกี้
เฮ้ยตัวระเบิดตัวระเบิด
อ้าโดนดึงสโมกสองตัวเพื่อน
โอ้ย โดนตบอยู่โดนตบอยู่ ตายยังตายยัง
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ตายแล้วตายแล้ว แต่น้ำมันมาเพื่อนเดี๋ยวกูเอาให้
โอ้โห
แอดเจอร์
ผมไม่อยู่แล้ว Charger อะ
ตายแล้วตายแล้ว
ตายว่ะตาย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  โอ้โอ้โอ้เกาหัวผีเกาหัว ผีเกาหัว
โดนอีกแล้ว
<laughs> เป็นที่รักจริงๆเป็นที่รักจริงๆ
โดนเรื่องเยอะแยะ เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนอ้วกใส่
Reloading.
เป็นที่รักของผีทุกคน
I got a can.
ฮะเอาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ลองไปเอากล่องพยาบาลก่อนวะ
ไปแล้วมันไปแล้ว
ไปด้วย
ฉันไปละ
ท่านโดน hunter เว้ย
Hunter Hunter Hunter
โต้ใครยิงไฟ
เฮ้ยใครยิง <laughs> What the what
มันว่า
what
กูตาทำมา ท่านโดน hunter เว้ย
Hunter Hunter Hunter
โต้ใครยิงไฟ
เฮ้ยใครยิง <laughs> What the what
มันว่า
what
กูตาทำมาเวน
All right, Lewis.
ถามจริง
Come up.
<laughs>
เติมไม่เต็มหรอกเงี้ย
Ammo.
โคตรเหี้ย ออกมาอีกแล้วแทงมาอีกแล้ว
อ่าไม่ยิงแล้ว ไม่ยิงแทงแล้วแม่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเออ
มาไล่กู
<laughs>
Reloading.
นานๆจะไล่คนอื่นบ้าง
เอาเพื่อนโดน
Look out! You can have this.
Charger. Hey, look out.
Now be safe.
ไปเอามาใหม่ปะเหี้ย
ผมว่าเอามาแล้วเติมเลยดีกว่า
เออ
<laughs> ยิงทิ้งแบบนี้นี่เสียใจมากเลย
ใครยิงวะ
หรือผมเป็นคนยิงวะ ชักไม่แน่ใจ
ท่านยิงมือ ไปเติมกัน อย่างน้อยก็ 6-7 ถังก่อน
โอ้ย Hunter
อยากได้สโคปอะ อย่างไรวะ
ตัวอะไรวะ
ท่านเอาถังไปยัง้
โอ
วิ่งไม่ชนกูไอ้เหี้ยคนโง่
ถังอะไรอะ ไปเดี๋ยวผมคุ้มกันให้ แต่อาจจะโดนลูกหลงนัดสองนัดก็อย่าว่ากันข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้ไปไม่ได้ละ เอาถังนี้แล้วกัน
เอาถังนั้นถังนั้น ไป
ไอ้กัดวันเอ้ยอย่าขวาง แจ็คกี้
แจ็คกี้ผีเกาะหัว
ปีน เพิ่งได้8เองเพื่อน
ช่างยาวไกลเหลือเกิน
ฮิวให้นั่นดิน่ะจะตายแล้วน่ะ ให้มันมาใกล้ก่อน
มีแต่ปั๊มหัวใจว่ะเพื่อน
ไม่ควรมันจะตาย
<laughs> นี่ไง เฮ้ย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 
เอ้ามันดึงกู
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนอ้า เอ้ยเชย
กูก็โดน
มึงติดใจกูขนาดนั้นเลยเหรอ กูต้อง
กูโดน
กูหิวให้ตัวเองอะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ท่านอยู่ไหน
ล้ม จะตายแล้วเพื่อน
โอ้โห
เอา ใครมันมาพ่นกดตรงนี้อีกกำลังหิวเนี่ย หิวหิวหิว
เยอะจัด
Hey, good shoot.
หิวกันก่อน
Nice shot.
อ่ะปอน
Reloading!
เดี๋ยวเว้ย ถังอยู่ไหน
เราขึ้นไปชั้นไปหาไอ้นี่ได้นี่หว่าตัวละคร
แล้ว มันได้อะไรอ่ะไปไม่ได้
เอาแทงอยู่นี่ ปืนปูบิวปืนปูบิว
เอื้อกู
เออกูด้วย
ตายแล้วตายแล้วตาย
อะไรก็กูเอามีสองตัว
double
double แทง อะไรอะไรแทงอะไรอะไรวิ่งจุกวิ่งจุก อันนี้ อ่ะ เห็นแล้ว
เห็นแล้ว เห็นแล้วไปเอาถังนู้นถังนู้น
ตายแล้วตายแล้ว
อะไรวะ
โอ้เหนื่อย
เหนื่อยจัด นี่อะไรอะ
Reloading.
กินยาแก้ปวดก่อน เฮ้ยตัวพ่น
เราควรรีบเติมเนี่ย
เพื่อน
ไหน
จะได้สักทีไปเลย
เราควรรีบไปเติมเลือด
Reloading here.
นั่นน่ะอยู่ทางนู้นเพื่อนทางเนี้ยทางเนี้ย
Hunter.
ตายยัง
อยู่ตรงไหนวะ
I got it.
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้มาอีกถังหนึ่งแล้ว
Reloading!
เสียงแบบมาข้างหลัง
Ammo here. Another one in.
เติมลงไป
แน่ปอนโยนลงไปให้แล้ว
Thank you.
มาแล้วมาแล้ว
โยนไปได้เพื่อนโยนไปแล้วเพื่อน
ไปแล้วไปแล้วเอ้าอะไรวะ Charger Charger
เฮ้ย
หัวชาร์จหัวชาร์จ เติม เดี๋ยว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 
ติดแล้วติดแล้ว
เดี๋ยวฉีดอะดรีนาลีนแล้วคือมันทำให้เติมน้ำมันได้เร็วขึ้นด้วยเหรอ
ใช่
Reloading.
อะไรแบบ
เพื่อนนะ เพื่อนทางนี้ทางนี้ เอาขึ้นไปยังไงวะนะ
Reloading.
ไม่ได้เข้าทางนี้หรอ
Reloading here.
มายัง
มาหยิบมาเอาถังน้ำมันอยู่
Reloading.
มีเอเคอยู่นี่หว่าเพิ่งเห็น
I got it.
ได้แล้วได้มาอีกถังหนึ่งแล้ว คุ้มกันฉันด้วย
No เยอะ
ฟาดด้วยถังน้ำมันเนี่ยแหละ
โอ
หลบ้ไป
ไปเพื่อนไป
Run.
หลบไป
ลันไปลิลัน
หลบไป หลบไปปล่อยฉัน
ชัดเจอเอ้ย
โอ้ยวิ่ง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  วิ่งแล้วเติมวิ่งแล้วเติม
ไปอ่ะ มึงก็เกิดใกล้ใกล้ จุ๊บนี่หลบหลังเสา
ขึ้นไปยังไงวะเนี่ย
นี่หลบหลังเสาหลบหลังเสา ตายแล้วเหรอ เลยกี่ถังวะ12
Reloading.
ท่านไปเอาอีกแล้วหรือ
เครื่องปั๊มหัวใจ
ต้องใช้แล้ว ล่ะ
I got a can.
<laughs> เก็บมา น่าจะมีคนตาย
<laughs> ผมเนี่ย เฮ้ยพี่ติ๊ก
รีบหนี ยิงอยู่ สกัดไว้อยู่ยิงสกัดไว้อยู่
I know you shot me.
วิ่งไปเพื่อน
เดิน ผมเดินกระเพกอยู่ไหมเนี่ย
Reloading.
ลงไป
เติมเติม
Filling the generator.
เติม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 
Just three more.
อีก3 ขวด เฮ้ย นี่แน่
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> เดินเข้ามาหลบในนี้ก็โดนลิ้น
ทุกที่ จริงๆดาบบอสอีกสองสามถังนะ
<laughs> ทุกที่ที่มีกู
Hey, I'm reloading.
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เกิดอะไรวะ
เอ้ย เดี๋ยว
ไปละ
จะเยอะไป แล้ว
Hunter's got Rochelle.
เฮ้ย มานี่กูยังมาเจอนี่อีกเหรอ เหี้ยเกือบเกาะหัว
ท่านนี่มันทุกที่ทุกเวลา
<laughs> ไปไหนก็เจอ ชายผู้มาพร้อมกับโชคร้าย ปุ๊บ
I got a
ฉันได้
มา
can.
ถังแล้วได้ถังแล้วได้ถังแล้วได้ถังแล้ว
ไป
Chest paddles here.
ไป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 วิ่ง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  เติม
Why doesn't anything have enough gas in it? Just two more.
ไปไปอีก2 ถัง2 ถัง
สองสองสอง
Gotta reload.
อยู่ไหนวะ
ทางนี้ทางนี้ น่าจะลงข้างล่าง ข้างล่างเป็นทางเข้าไหม
เข้าไปไงวะ
Just take this.
ขอบคุณครับ
I owe you one. Okay, it's gonna last for a bit.
อยู่ข้างล่างวะ เอ้ยเนี่ยเดินลุ่ม
เฮ้ย <laughs> จิบหายแทง
Why?
โอ้มองไม่เห็น
โยนไปแล้วเพื่อนโยนไปให้แล้ว
มองไม่ เห็น
Got this one.
ฝนก็ตกทำไมไม่ล้างหน้า
Bullseye. Got it.
กูเก็บโยนไปเรื่อยๆ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเลยขังนะง่า
ไปแล้ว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 
อย่าตีกูอย่าตีกู
One more can to go.
นี่แน่
เอ้ย
เฮ้ยล่วง
เฮ้ย ใครนอน
ไปด้วยอีกทางเดียวอยู่กับผม
มันเป็นน้ำกรดอ่ะเข้าไปไม่ได้
We're a team. Come with me.
อ้าว ทำไมไอ้เครื่องปั๊มมันกดปั๊มไม่ได้วะ
กด ไม่ได้ต้องกดตอนมันตายแบบตายไปเลยอ่ะ
อ๋อ
บอลช่วยหน่อยเอาแทงเหรอ
โดน โดน โดนชาร์จอยู่
ช่วยกัน อีกทางเดียว
ไปละไปละ หลบไป เลือดเหลือหนึ่งอะเดินไม่ออก
โอ้โห เดินผ่านเอ้ยเยี่ยมมาก
เออโอ้ มึง ชอบกูจังเลย
ท่านยอมตายเลยเพื่อน เดี๋ยวกูปั๊มให้
<laughs> ชอบกู รักกูจังเลย ไปเลย
เอาโอ้โหแม่งเยอะวะไอ้แจ็คกี้
เอ้ยชาร์จชาร์จ
เอาล่วงกูล่วงเลย
เอ้ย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 เกาะหวยแก้ว แล้วเกาะเข้ามาในที่มืดเลยนะ
ที่รับตา
<laughs>
Can one of you people come and get me, please?
ไอ้พวกสไนข้างบนนี้ไม่ช่วยเลย
ยิงแต่ลูกจ๊อก ยิงตัวใหญ่ๆเนี่ย
ไอ้กูเติมได้แล้วเพื่อน จะตาย
ทำไมอ่ะ
มันจะตายให้ได้
มันจะตายจริงๆ
ไอ้สัตว์โดนอีก ไอ้เลือดแล้วฟาน
<laughs> ผมก็จะตาย
ตายปั๊มไม่กูด้วยเพื่อน
จะตาย แล้วทำไงต่ออ่ะ
กดที่ปั๊มแล้วมาปั๊มศพผมอ่ะ
ไม่ไอเนี้ย
นั่นแหละมาปั๊มกัน
อยู่ไหนอ่ะ
นั่นแหละตรงนั้นแหละเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันปั๊มไม่ได้ติด
ถ้าจะตายระวัง นั่นแหละเพื่อนปั๊ม
Get to the car! Get to
กูฟื้นแล้วเพื่อน
<laughs> ท่านต้องปั๊มกู
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนกัน
<laughs>
เฮ้ยเชี่ยหลังเข้าแม่ง
เออ
เป็น เหี้ยอะไรเนี่ย What the fuck เนี่ยท่านอยู่ไหนวะ
นอนตายอยู่ข้าง Charger
เดี๋ยว
Bye, Nick.
ที่ปั๊มมันหายไปไหนวะเจอแล้ว
เหี้ย
ไหนวะ
นอนตายอยู่
โอ้ยแล้ว อยู่ตรงไหนวะ
<laughs> อยู่ตรงศพ Charger อะอยู่ตรงศพ
แทงมาอีกแล้ว
Charger เลย ข้างหน้าข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเดินหน้าไป
เดี๋ยวค่าแทงก่อนค่าแทงก่อน เดินหน้าไป ไหนวะ
อยู่ตรงศพจ้าเจอแถวๆที่มันชุบกันอยู่อะไอ้เสื้อขาวๆอะอยู่ตรงตีนไอ้นั่นอะเออนั่นแหละตรงนั้นอะ
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
To your car.
<laughs>
เฮ้ยเลือดครึ่งหลอดบอลลุกขึ้นมา
โอ้ลุกขึ้นมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแทงมาแทงมา AK เท่านั้น AK เท่านั้นที่ครองโลก อ๋อเราต้องรีบไปว่ะ ช่วยมันช่วยมันเราต้องรอดให้หมด นี่วิ่งไปตรงรถอ่ะ
เราต้อง
เก็บเดอะคาร์บอล
เร็วเพื่อนเร็วเพื่อน
See ya.
ยิงคุ้มครองอยู่
Get to your car.
หนีมาหนีมาอย่าไปยิงมัน
Get your ass to your car.
หนีมาเพื่อนถอยมา
Come on, people, get to the car.
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เราต้องรอดให้หมด
รอดหมดว่ะ
Car! Get to the car!
อื
Bye, Coach.
อ
Keep it positive.
รอดหมด
โอ้ ยังเหนื่อย
เรารอด
ได้สามคนข้างบนนะ
ตาย <laughs> รอดชีวิตออกมาได้แล้ว
อืม
อืม
ได้รับรางวัล
อืม
อ่าเหนื่อย ขอพักก่อน
<laughs> อืม
เดี๋ยวมาเล่นด้วยไหม
เจอกันครับ
เจอกันครับ
มันเปลี่ยนภาษาไม่ได้จริงๆ
นั่นดิ